มื้อนี้สิพามาเทคาน ผสมปูนเทคาน ลืมบอกเพิ่นว่าเอาปูนนกอินทรีสีแดง ลืมคิดพ้อว่าสิได้เทคาน บอกเพิ่นเอาปูนนกเขียวมา ว่าเจ้าของสิได้ก่อพะนะ ลืมคาว โอ้ย ก็ได้ก็ใช้ได้คือกันแหละ แต่ว่าสรรพคุณเทคานนี่ ปูนกานกอินทรีสีแดง มันจะแน่น มันจะแห้งเร็ว เพราะว่าเขามีน้ำยาสำหรับเทพื้นเทคานนั่นแหม อันนี้เขามีน้ำยาบ่ม อันนี้ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันนานแห้ง เพราะว่ามันเป็นปูนก่อ เขาสิแยกถุงอยู่ ถุงอันเทพื้นมันสิเป็นสีแดง อันนี้ถุงก่อมันสิเป็นสีเขียว ได้เอามาแล้วก็เฮ็ดได้คือกันล่ะ เอ้า ขั้นแรกก็ใส่ปูนลงไปเคิ่งลูก ใส่ทรายสองถัง ผสม แล้วก็ใส่น้ำผสมให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่หินเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ มันสิได้คนง่ายๆ ถ้าใส่หินลงไปพร้อมกันเลย มันคนยาก มันเป็นสูตรนะคะ เฮาต้องใส่ทราย ใส่ปูน แล้วก็ใส่น้ำคนให้มันเข้ากัน แล้วก็ตบท้ายด้วยหินนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็มาเท เขาเอิ้นอีหยังวะ เทตีนเสานะคะ เอาแบบง่ายๆ แบบที่เราไม่รู้ว่าคนอื่นทำแบบไหนไม่รู้ แต่ฉันทำแบบนี้นะคะ เท 30 เซน กลนลงไป 30 เซน เอาเสาตั้งจึ๊บ แล้วก็เทโอบตีนเอาเลย แต่ว่าตีนเสาได้มีการนั่นเชื่อมเหล็ก อันเหล็กหกหุน เป็นกากบาทไขว้ไปไขว้มากันทรุดอยู่ดอก ว่าแท้กะมีฝีมืออยู่ดอก กะย้านมันทรุดคือกัน อันนี้เป็นเสาเหล็ก 4 คูณ 4 ตัด 2 เมตร 60 ฝังไป 30 เซน ก็สิเหลือ 2 เมตร 30 เสาห้องน้ำนะคะ แม่น้องบิ๊กเอามาต่อเฮ็ดห้องน้ำ เสา 4 คูณ 4 นี่ก็อยู่ที่ราคาเริ่มต้น 800 กว่าบาท ถ้าหนาขึ้นมาแน่ก็ 900 ถ้ารุ่นหนาดีก็รุ่น 1,000 กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ความหนาของเหล็กนะคะ อันนี้แม่น้องบิ๊กว่าเอามาเฮ็ดห้องน้ำ ห้องน้ำมันก็ต่ำๆ เนาะ ก็เลยเอารุ่นถูกแหม 800 กว่าบาท ห้องน้ำมันก็ต่ำอยู่แล้ว มันก็บ่เป็นหยังที่ต้องใช้เหล็กหนานะ เทต้นนั้นแล้วแล้วก็มาเทต้นนี้ จับระดับน้ำ ตั้งประหลอดน้ำ ซ้ายได้บ่ ข้างขวาได้บ่ มันหลอกตาบ่ ยามเฮายืนเบิ่งไกลๆ มันทรงหลอกตา มดแดงทรายก็หลายหลาย อุปสรรคขนาดเลย เทิงตั้งเสา เทิงกันคันตีน โอ้ย ขวยบักใหญ่เอาโลด บ่แม่นมดธรรมดาเด้ มดแดงทรายบ่เด้พี่น้อง มดแดงทรายนะคะ ปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลย โอ้ย ขวยมันนะคะ ตายตายตาย เบิ่งพ่อใหญ่กับยายโลด เกาแต่ตีนเอาโลด โอ้ย โพดโพ ลวกน้ำร้อนมาใส่มันก็บ่ตาย ลวกมาใส่สี่เทื่อห้าเทื่อ อันนี้เป็นคานที่แม่น้องบิ๊กได้มัดแล้วนะคะ มัดเพื่อที่สิเตรียมลงนี่ล่ะ ลงคานห้องน้ำนี่ล่ะ พ่อใหญ่ก็กำลังแยกอยู่ กำลังสกัดออกอยู่ อันนี้หลังจากที่เฮ็ดแล้วแล้วเรียบร้อย เฮาก็เอาเหล็กลงไปนะคะ ลงไปแล้วก็แต้ม แต้มติดกับตีนเสานะคะ
แล้วก็ทำการเทเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ